การปริ้นหรือว่าการส่งออกการดาวน์โหลด สรุป ผลการพัฒนาผู้เรียนของปพ.5 ประจำชั้นนะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้เข้าเมนูรายงานที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ เลือกเมนูรายงานเสร็จแล้วก็รอหน้านี้ขึ้นมาสักพักหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ภายใต้เมนูภายใต้หัวข้อรายงานปพ.5 ประจำชั้นนะครับ ก็ให้เลือกสรุปผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ซึ่งในนี้ก็จะเป็นคะแนนพวกคะแนนต่างๆ ทุกวิชาก็จะมารวมตรงนี้นะครับ แล้วก็การประเมินผล ไม่ว่าจะเป็นการประเมินผล คุณลักษณะอันพึงประสงค์อ่านคิดวิเคราะห์แนะแนวลูกเสือกิจกรรมต่างๆ ก็จะมาแสดงตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็ทุกวิชาจะถูกแสดงตรงนี้ ในกรณีที่นักเรียนของท่านไม่ถึงหรือว่าไม่เกิน 24 คนนะครับ ไม่เกิน 24 คนก็ท่านปริ้นเฉพาะหน้า 1 กับหน้า 2 ตรงนี้ก็พอนะครับ เพราะว่าของหน้า 3 กับหน้า 4 ตรงนี้ก็จะเป็น ลำดับที่หรือว่าเลขที่ 25 จนถึง 40 นะครับ ก็สามารถปริ้นเฉพาะตรงนี้ก็ได้ ส่วนผลต่างๆ ตรงนี้ก็คือจะถูกดึงมาจากที่ครูได้บันทึกไว้นะครับ ก็ต้องตรวจสอบดีๆว่าที่ครูบันทึกไว้ตรงช่องหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้ที่ผมเอาข้อมูลก็คือเป็น ผมใส่แบบเล่นๆก่อนนะครับว่า ถูกไหม แต่ว่าจริงๆ ครูต้องเข้าไป กรอกเองนะครับ แล้วก็ตรงที่ไม่มีผู้เรียนตรงนี้ก็จะถูกล้างออกไปเหมือนกันก็ตอนที่ มีการล้างข้อมูลนะครับ